สำบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิม ลงมากลางทุ่งนาพี่น้อง กับรถสามคันคือหันหัวใส่กันบัดนี้ เอา
ฮอดรุ่นหมู่มาติดจอย
บีบแตรลั่นทุ่งมา แป๊ดแป๊ดเข้ามา มาฮอดมับลงซ้ำ ทีแรกคันเหลืองนี่พี่น้องดึงหมู่ คันเหลืองดึงหมู่
เขามาฮอดก่อนเขาบ่เปียงก็
เออ
หมู่ติดจอย ที่พวกเขาที่มาก่อนเขา
เอา คือดึงขึ้นง่ายแท้บัดนี้
ว่าดึงทางดากตะกี้ซั่น
เออ
เจ้าคือไปดึงแต่ทางหน้า พวกเจ้าคือบ่ดึงทางดาก เออ คือบ่ดึงดาก คือไปดึงหน้า เออ มันมักดากตัวนี้ มันมานำกระเทยเนาะ มันเลยมักดาก เออ ดึงหน้ากูบ่ไป กูมักดาก มันสิว่าเนาะ เอาไป ไปติดอีกก็ได้
บีบแตรว่าติ
บีบแตร บีบแต่แตรไปยังไปติดอีกเด้อ
เอา เอิ้นกันมาดึงคันพี่ที่ไปติดบ่นี่ เดี๋ยวนี้ดึงกันสามคันแล้วพี่น้อง วนไปวนมาอยู่นี่สามคันแล้ว แต่ดึงกันอยู่นี่ คันนี้ก็เข้าไปซอยได้นี่ก็ได้
เออ แต่ตัวกับของก็บ่รอด
เออ เดี๋ยวนี้ที่แรกคันขาวครับ คันขาวคันนี้ติด คันเหลืองมาดึง คันเหลืองมาดึงบ่ขึ้น เอาคันนี้มาดึงครับ คันนี้มาดึง คันนี้ดึงแล้วแล้ว มาติดอีกบัดนี้ เดี๋ยวนี้เอาคันนี้มาดึงครับ เอาคันนี้มาดึงคันนี้ บัดนี้เอา บ่ได้ยินเด้เดี๋ยวนี้ มันเป็นดินนั่น ดินยังมื่นๆอยู่ หน้าดินเฟียง
เฟียงก็ได้
เฟียงเขาเจ้าหนา
บ่แม่นพ่อใหญ่เบิ่งเฟียงดำ
ฮะ เออ
แซ่มัน
น้ำมันแซ่ นาตรงนี้เป็นนาของคณะกรรมการผู้จัดงานครับ
แล่นเนี่ย มันแล่นมาเฟียงดิน
ก็เลยว่างานอีหยังนี่ งานส่วนตัวบ่ งานมาลงวิกติบ่พะนะ เป็นงานวัด เป็นงานวัด แต่ว่าที่หม่องหั้นมัน ที่ใกล้วัดนั่นเขาเจ้าเอาราคา ค่าเช่า เขาเจ้าเลยมาลงนาเจ้าของ เรื่องขยะบ่ได้ยาก
มันเป็นที่ไผ
เอา
โอ้ มันเป็นงานไผ
มันเป็นงานวัดครับ งานวัด งานไทบ้าน
งานหมดบ้าน
งานหมดบ้านเขาเจ้าเลยออกกัน แต่ว่าเดี๋ยวนี้มีออกกัน 50 คน ลงหุ้นกัน เอาหมอลำมาลงเนี่ย เอาติดแล้วบ่ได้ เอา เกิดปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแล้ว แต่ตัวเจ้าของเอาบ่รอดบ่ได้ เอา ไม่ ไผสิดึงกันละบัดนี้ ห่วย
ก็หม่องเก่าหม่องเขาเจ้าติดเนาะ มันหม่องเขาเจ้าติดแหม ก็แล่นลงหม่อง แล่นไปหม่องกันติดนะพู้น แทนที่สิแล่นมาพี้เด้ แล่นมาพี้ดึงดากทางพี้ยังสิบ่ติด แล้วก็แล่นไปใส่หน้ามันก็
คันซั่นแล่นคันขาวมาดึงดากคันนี้ซั่น บ่
บ่ หม่องหั้นหม่องรถสองคันหม่องหั้นมันติด ก็แล่นลงไปหม่องเขาติดเนาะ ก็ติดตื่มอีกแล้วก็แล่นโค้งไปดากรถไฟ
เอา เบิ่งเขาเจ้าสิเฮ็ดหยังกันอีกบัดนี้ เอา คันเหลืองสิเข้ามาดึงคันขาวติบัดนี้ คันเหลืองสิเข้ามาดึงบัดนะบัดนี้ ดึงกันอยู่นี่เบิดมื้อแล้วพอดีเขาว่า
ตั้งง่ายดอกเวที เดี๋ยวเจ้า
โอ้ย เกียร์โฮม เจ้าอย่ามาถอย <laughs> ถ่ายคลิปมาทางหลังรถ เอา ดึงกันไปดึงกันมาอยู่นี่แหละบัดนี้ เอา
มาช่วยเขา เขาติดเลย
คือพ้อแต่แมคโครเนาะ เพิ่นมาซอยหมู่ซอยไปซอยมา เจ้าของติดเอง ยกมือขึ้นเอิ้นหมู่บัดนี้
มาแล่นลง
แต่ละต้นละต้นในแมคโครพี่น้อง เพิ่นสิเอามือเพิ่นแม่เฒ่า คันเพิ่นติดแล้วเพิ่นสิเอามือทางนี้คุบเบิ่งว่ามันคมมันได้บ่บัดนี้ คมแล้วบัดนี้เจ้าของลมบัดนี้ คมซ้ายคมขวา คมไปคมมาคมบ่ได้ ยกมือขึ้นเอิ้นหมู่บัดนี้ เอา เอาอีกบัดนี้ ติดบัดนี้ ไปบัดนี้ เอา เออ เออ เอา ดึงกันลงไปบัดนี้ เออ เอาให้คันนี้เดินหน้าก่อนพะนะ เอาเดิน คันเดินไปได้ก็ดึงคันเหลืองไปนำเลย
ไปลงหม่องเก่าจ่อย
มันสิดึงมันตึงก่อน อึด อื้อ โอ้ เอา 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 เอาเดินหน้าออกไปเลยบัดนี้พะนะ
แล้วเสียเอียดมันติดหม้องใด
ติดแล้วก็ติดหมื่นแล้ว
ติดล้อหน้า
ติดล้อหลังแล้วเนาะ ติดหมื่นนี่แหละ อันนี้ขนาดบ่มีฝนเด้นี่ เดือน 3 เดือน 4 แล้วเด้นี่ สิเข้าสู่เดือน 5 แล้งคักๆ แล้วเด้นี่ คือแต่เหลือใจเนาะ หมุนบ่ไปซื่อนี่แหม อันนี้เป็นคันที่เท่าไหร่ คันที่ 4 ที่ 5 แล้วติ ควักเอาคันนั้นเข้ามาพี้บัดนี้ ควักเอาคันนั้นเข้ามา
มันติดนำกันอยู่
อ้าว สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ย มายโส
มา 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 เข้ามาฮ่มก่อน เข้ามาฮ่มก่อน
แม่ติ่งรับหรอบ่แม่ติ่ง
นี่เด้ นั่งอยู่นำกันนี่เด้
ครับ เบิ่งไลฟ์สดนำก็บ่ทัน
โอ้
เอาของกันเลย เดี๋ยวไปซื้อของมาฝาก
ได้หยังแน่บัดทีนี้
ปลาส้ม
จ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จ้า
มันอยู่นี่มัน 5 กิโล เพิ่งปลาสวายทั้งปลาตะเพียน
เป็นส้มเหรอติ
เขาเจ้าเฮ็ดอยู่ร้านเอาไว้
อ๋อ
เป็นส้ม
จ้า
อันนี้ไปซื้อร้านพี่สาวมา ส้มหมู ส้มงัว
ขอบคุณครับ
อันก้อย
ก้อย FC
ก้อยกุ้ง เอ้ย อันตำกุ้ง
ก็เลยเงิน
ว่าสิมาแต่เที่ยงยะ มาบ่ทัน
บ่ทันได้กินข้าวเที่ยงเลยเหรอบ่ครับ
ตอนแรกว่าสิมาฝากพ่อใหญ่การ ได้เห็นแล้วอันไลฟ์สดว่าเราไปอุบล
เอา เราไปอุบลติ เราเมียบ้านติ
เราไปอันอิหยังก็ผาชนะชัย
ผาชนะใด ชนะใดกับบ้านเราเหรอ
บ่ เราไปอันว่ากรมอิหยังอันที่กรมป่าไม้ที่เขาอิหยัง เราไปขออนุญาตแล้วว่า ผมเบิ่งคลิปเรา
เราสิเฮ็ดอิหยังของเราบุ
เราสิเฮ็ดเพลงอันเราที่ว่าไปถ่าย MV นั่นน่ะ
อ๋อ เพิ่นสิถ่ายเอ็ม โอ้ เพิ่นเลยไปขออนุญาตก่อน
เพิ่นสิไปขออนุญาตแล้วนะครับ
ขออนุญาตสถานที่
อันนี้ก็เลยมาฝากอีหล่า
ครับผม
ขอบคุณครับ
พุ่นเขามองรถติดคากันอยู่พุ่นล่ะ
ฝากอันนี้มาให้อีหล่ากับพ่อยุทธนำแน่
ครับ
บ่ได้มา
บ่ เบิ่งอยู่พุ่นเด้ครับ เบิ่งทางพุ่นเด้
มันอยู่ไกล
บ่ได้อยู่ไกลดอก บ้านอยู่ในเมืองเนี่ย แต่ว่าผมมันบ่ค่อย
บ่ค่อยว่าง
แต่ว่าอยู่ฮอนด้ายโส
ครับ
เบิ่งแต่คลิปอีหล่านี่ล่ะ
ฮอนด้ารถไถนี่ติ
เบิ่งอันของพ่อยุทธแม่ติ่ง
ฮอนด้า
ฮอนด้าขายรถ
รถเก๋งเหรอเนี่ย
ขายให้เพชรสหรัฐสามคันเหรอเนี่ย
แม่น
เอามัน
นี่กับพี่ปอนนี่แหละ ขายอัน
น่าสิอยู่สาขาสารคามเนาะ พอได้มาอาศัยไผเพิงนั่นน่ะ
อันนี้ฝากมาลัยให้อีหล่า 500 กับพ่อยุทธ 500 ครับ
สาธุ ขอบคุณครับ
สาขาใดก็ได้เด้อค่ะ ส่งทั่วประเทศ
ของ
แม่นบ่
ต่อฮอนด้า
เอาเบอร์โทรไว้ซั่น หาอยากได้
ผมมันหาเบอร์โทรแม่ว่าแม่กินข้าวไป ว่าจะไปนำหาฮอดคลิปอันที่ว่าโทรศัพท์ฟังที่ว่า
เดี๋ยวให้
ที่ว่าโทรศัพท์อัน เออ ว่าสิไปนำหาเอาเบอร์อยู่หั่นเด้มื้อเช้า <laughs> ว่าสิโทรหา ว่าสิเอาเบอร์อยู่หั่น
ได้แล้ว ได้แล้ว
เดี๋ยวเพื่อมา
เครื่องพี่
ยโสอีก วันที่ 9 มีนา
ยิงไลน์ไปก็ได้ ยิงไลน์ไปเลย
ครับ ก็เลยว่าสิโทรหา เดี๋ยวกับข้าวกับน้ำไปส่ง
จ้า
ยิงเบอร์ไลน์ไปเลย
ครับ เอาไปส่งรถไอ้เพชรจักคัน สองคัน
สองหรือสาม
เราสั่งเอาอยู่พี้เลยติ
สั่งอยู่พี้แล้วเพิ่นฮู้จักกันกับพวกพี่ปอนพวก
เป็นอ้ายห้างเนี่ยแหละ
ครับ
ครับ
กันก็ไม่เพียง
แต่ลงปลาร้าตั้งแต่
เดี๋ยวให้ผู้ขายเก็บเงินได้นั่นซะก่อน จักความฝันในความฝันคือเพิ่น
บ่ได้ดาวก็มีค่ะ รถเป็นแสนพุ้น จะลดให้เป็นแสนพุ้นเอา
อ้าว มาสั่งว่าจะเอาไปส่งทำไมซั่นน่ะ
บ่ต้องใช้เงินดาวน์
แม่ติ่งมันมีส้มหมูกับส้มงัว
เอา เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ซะก่อนพี่น้องครับ คุยรายละเอียดก่อนค่ะ วางซั่นมักอยู่พี่น้องครับ
ครับ
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง